สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็นโฉมเก่านะครับ เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะครับขับสี่คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วกว้าง เก้า ออฟศูนย์นะครับเป็นล้อเบา Flowforming งาน ดี ทู นะครับผม รัดด้วยยาง Lenso ไทตัวใหม่ล่าสุดนะครับ RTx สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เน้นลุยเน้นใช้งานนะครับแล้วก็ เน้นดุนะครับเน้นตัวหนังสือยาขาวใหญ่การบ้านเยอะครับคันนี้ก็เลยจัดให้ตามสั่งทุกประการนะครับ ตัวล้อจะเป็น ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะครับยางเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าล้อจะล้นหรือเปล่าครับกับซุ้มเดิมความสูงเดิมนะครับ นี่นะครับความสูง ตอนนี้ล้อน่าจะล้นอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะครับประมาณนี้กับตัวด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมตอนนี้มีการเปลี่ยนโช้คมิยาโมโต้มานะครับไม่รู้ว่าความสูงน่าจะเป็น standard นะครับ อยู่ที่ ห้า นิ้วมือพอดีเป๊ะๆนะครับกับส่วนของด้านหน้านะครับตอนนี้มีการ ตัดซุ้มออกไปด้วยนะครับกับยาง เอ ที ต้องมีการตัดซุ้มออกต้องยอมโดนตัดด้วยนะครับแต่ด้านหลังไม่ติดนะครับด้านหลังไม่ติด สบายๆนะครับในส่วนของด้าน ล้อหลังก็ความสูงเดิมโรงงานมิยาโมโต้เหมือนกันนะครับ สปริงก็ยังเป็นเดิมนะ ความสูงตอนนี้ ห้า นิ้วมือกับ สอง อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วมือนะครับความสูงตอนนี้ หกถึงเจ็ด นิ้วมือนะครับ ความล้นขอบ สิบแปด กว้างเก้าออฟศูนย์ก็จะล้นประมาณนี้พอดีซุ้มแบบปริมๆนะครับไม่หุบไม่ล้นนะครับหน้าประมาณนี้นะครับ ทรงด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูเต็มคัน อีกสักรอบนะครับ นี่นะครับ ความสูงเดิมกับยาง เอ ที อาร์ ที เอ็กซ์ ของ Lenso แท้นะครับ โคตรสวย คันนี้มีรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับลองไปชมรูปภาพหลายมุมอยู่นะครับ โอเคไปดูล้อต่อใกล้ๆนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อยางนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ Lenso เอ้ย เป็นล้อ TE สามสิบเจ็ด งาน ดี ทู นะครับเป็นสีเทากันเมทัลลิก เออเขาเรียกว่า เกล็ดเขียวแล้วกันนะครับมันออกอมเขียวๆนะครับแล้วก็เป็นงาน หยอดแดงนะครับปั๊มครบมีปั๊ม ดี ทู Racing ตรงนี้นะครับ ตัวสีกับตัวก้านจะเป็นสีเดียวกันนะครับทำการพ่นดุมดำแล้วก็เป็นน็อตดำนะครับ ก้านจะเป็นก้านยกสายลุย เอส ยู วี เลยนะครับ standard เลยนะครับ รัดด้วยยาง Lenso ตัวนี้เป็น Lenso ไทยนะครับผมเบอร์จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับนี่ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของตัว Lenso ก็คือตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ รหัส อาร์ ที เอ็กซ์ ดอกยาง ตะกุยดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีตัวด้านริมกาดเนี่ย มีความหนานิดนึงนะครับ ตะกุยดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ดอกยางค่อนข้างลึกเป็นตัวใหม่ล่าสุดของตัว Lenso ผลิตออกมาเลยนะครับ กึ่งผมว่านะ กึ่ง เอ ที กึ่ง เอ็ม ที เลยนะ สามารถใช้ได้ทั้งถนนดำและถนนแดงนะครับ สวยมากนะครับ โอเค ล้อยางประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้อยู่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านอยู่ตรงวัดตโนดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับ สวัสดีครับ